ครับก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yodlamai กันอีกแล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะรับชมคลิปกันนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิป ต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืม ไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ทางทีมงานก็มีโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตนะครับ มาแจกฟรีนะครับของ เครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ก็จะมาแจกทั้งหมด 5 ตัวนะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็จะมีหมายเหตุนิดนึงนะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาสมัครกันนะครับ ที่เข้ามาดูโปรโมชั่นเน็ตฟรีของเครือข่าย ทรูมูฟ นะครับ ก็อย่ามีเงินไว้ซิมนะครับ หรือว่าท่านใดนะครับ ดูไม่ทันนะครับ ดูไม่ทันหรือว่ากดไม่ทันก็ให้เตรียมกระดาษนะครับ แล้วก็ปากกานะครับ จดไว้หรือว่าแคปหน้าจอ ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็นะครับ ส่วนใครนะครับที่สมัครไม่ได้นะครับ ก็ให้ดูนะครับว่าซิมของเราเปิดใช้งานมากี่วันแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ 90 วันนะครับเป็นอย่างต่ำนะครับ ก็ซิมเก่าสมัครได้นะครับ ก็ไปดูกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 เมก ใช้งานได้ 7 วัน เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ เราไปดูตัวที่ 2 กันนะครับ ให้เพื่อนๆกดดอกจัน 935 ดอกจันนะครับ 35 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิก ใช้งานได้ 30 วัน หรือว่า 1 เดือนนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด เราไปดูตัวถัดไปนะครับ ตัวที่ 3 นะครับ ให้เรากดดอกจัน 935 ดอกจัน 901 สี่เหลี่ยมนะครับ ตัวนี้จะเป็น โทรฟรี 30 วันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นโทรฟรี 30 วัน เราไปดูตัวที่ 4 กันนะครับ ตัวที่ 4 ให้เรากดดอกจัน 935 นะครับ ดอกจัน 99 สี่เหลี่ยม ตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 2 จิก ใช้งานได้ 30 วันนะครับ เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีด สามารถสมัครได้ทุกเดือนนะครับ เราไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับ ตัวที่ 5 นะครับ ให้เพื่อนกดดอกจัน นะครับ 900 ดอกจัน 9954 สี่เหลี่ยม ตัวนี้นะครับจะเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วอยู่ที่ 1 จิก ใช้งานได้ 1 วัน หรือว่า 24 ชั่วโมง เน็ตไม่อั้น เน็ตไม่ลดสปีดนะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดนะครับ โปรโมชั่นเสริมอินเทอร์เน็ตที่ผมนำมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ อาจจะมีทั้งตัวที่ได้แล้วก็ไม่ได้เลยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็น กำลังใจนะครับ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปแล้วที่สำคัญ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆจากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ